จัดไป สบายดีแค่ป้องพี่น้องเนาะ สบายดี FC ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ มื้อนี้สบายดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ วันที่ 31 เนาะ มื้อสุดท้ายของเดือนพี่น้อง มา มา ก่อนไปทำงานเนาะ บ่าวเล็กต้มก๋วยจั๊บพี่น้อง น้ำใสพี่น้อง ติดใจพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเทื่อนึงอร่อยมากพี่น้อง มาเฮ็ดคืนนึงเนาะ ครั้งที่สองพี่น้อง มา มา แซ่บๆ กับบ่าวเล็กเนาะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเล็กเด้อเนาะ สวัสดี FC เนาะ สวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่พี่น้องเนาะ ก่อนมาก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตอบกลับไปกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มีความสุขหลายพี่น้อง เอ้า บ่ว่าหลายก็สิห่างเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมง 30 เนาะ บ่าวเล็กตื่นตั้งแต่ตี 4 หรือว่า 4 โมงเช้าพี่น้องเนาะ เพื่อมาแต่งกินให้ทันไปเวียก 6 โมง 6 โมง 50 ไปเวียกพี่น้อง มา บ่หลายไงสิห่าง มา จวดๆ กับบ่าวเล็กจักบาด เติมพลังก่อนไปทำงานพี่น้อง หมากกระถินพี่น้อง มื้อนี้ก็กินข้าวจานเดียวคือแนวเดียวพี่น้อง จวดๆ บ่มีปัญหาพี่น้องเนาะ กินง่ายอยู่ง่าย ลองชิมดู ก๋วยจั๊บน้ำใสพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินแซ่บอีหลีพี่น้อง บ่าวเล็กติดใจ มารอบสองพี่น้อง มา นัวดีพี่น้อง มา ลองคอด้วยหมากกระถินพี่น้อง จัดไปพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง ก๋วยจั๊บน้ำใสพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อเนาะ สูตรของบ่าวเล็ก อาจจะบ่ได้แต่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งพี่น้อง มา มีแต่กินให้เบิ่งพี่น้อง มา คักหลาย ພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນກໍເປັນວັນທີ 1 ແລ້ວເນາະ ວັນທີ 1 ເດືອນ 11 ພຶສຈິກາຍົນເນາະ. ມາ ໂອ້ ຄັກໄປພີ່ນ້ອງ ເຕີມພະລັງເຂົ້າໄປວຽກ ກິນກ໋ວຍຈັບມີແຮງຍາວໆໆ ພີ່ນ້ອງ. ຄັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຫື່ອກຳລັງມາ. ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ຊື່ນໃຈພີ່ນ້ອງ. ຄວາມແຊບໃຜເວົ້າພີ່ນ້ອງ ຄັກໆ.
ก๋วยจั๊บคักว่ะพี่น้อง ເປັນແບບວ່າເປັນເສັ້ນນຸ້ມໆເນາະ ມັນຈະບໍ່ເປັນວ່າແບບຈັ່ງໃດວະ ນຸ້ມໆໜຽວໆ ພີ່ນ້ອງ ຄັກຫຼາຍ. ບ່າວເລັກມັກກ໋ວຍຈັບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ຕະກີ້ກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າປຸ້ນກໍບໍ່ປານໃດເນາະ ມາລອງ ໄດ້ລອງກ໋ວຍຈັບນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ນີ້ຄຳໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງ.
ໂດນຍົກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຍົກຊາວເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາ ຈັດໄປ. ສຳເລັດພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.